ไม่ตกตัว ม่วงอะไร เหลืองหมดแล้วนี่ นี่เต่า ไหนมันอยู่ไหน เต่าอยู่ไหน อ๋อ
สวัสดีค่ะ โอ้โอ้
โอ้ย
ตรงนี้เขาไม่
ทำให้สักทีหนึ่ง
เออเขามาหาเสียงเขาไม่
สวัสดีจ้า ใช่ <laughs>
โอ้บัวแดงเต็ม
เออไม่ต้องไป
ถึงไปนู่นเราจะเข้าไปได้ไหม
ทุ่งบัวแดงเลยเลยเองใสๆมาถ่ายได้เดี๋ยวมาเถอะ
เข้าไปตรงไหน
เข้าไปตรงไหนพอเขาไปหาบัวแดง
ที่เขา
เอาเขาไปถ่ายรูปเฉยๆเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวคนก็จะมาบุกลุกที่
โอ้เนี่ยทะลุกันไม่ได้ไง มาถ่ายรูปเฉยๆแล้วว่างั้น แมงแมงวีแมงวันเต็มเลย
อืม
ข้างหน้า ทำไม่ว่าเขา
ไอ้นี้บัวหมวงใหญ่
เออไม่พาขึ้นบนนะฮะ
ขาบนสักรอบ
บัว เออ ขากลับบนน้องใหญ่จักรอบนะพ่อ
วันนั้น โอ้
เฮ้ย
เย่เย่
ยก
น้ำท่วมเดี๋ยวพอเขา
เออ รวยแล้วที่นี่น่ะ
เออ
เนี่ยไปดูของไอ้ ลงซักนี่นะสวนมันน่ะแวะไปหาเนี่ยยังบอก นี่อ้อยนะ อ๋อ เต็ม
โอ้เขาเข้าไปยังอ๋อ อืมเปิดน้ำที่
เออ
เฮ้ยมวยนี่มาแล้ววะนี่
สงสัย
มอไซค์
เออ เอาเอามอไซค์เข้าไปเลยเนี่ย ดูน้ำก่อนได้จักรอบแรกก่อน ไหนดูด้วย โอ้ยน้ำเต็มทุ่งเลย ตอนนี้กี่โมง ฮะ
รักแล้ว
ตอนออกมากี่โมงประมาณ
เจ็ดโมง
อ๋อเจ็ดโมงแปดโมงแล้วกันนี่
เจ็ดโมงยี่สิบตอนเนี้ย
เออ โอ้ น้ำไหลเลย เอานี่มะมะเขือเหลืองเอาไปตำส้มตำนี่นะเดี๋ยวเก็บอีกนี่ เออ อุ้ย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  น้ำไหลออกท่อ อืมไหลแรงอยู่เด้พ่อ อืม เต็มเลย อ่า ไหนพาไปดูที่ของเจ้าของ ฝั่งนี้ของใครนะเอาใหม่เด้อเริ่ม
ของฉันหมดนี่แหละ
อ้าว ไม่งั้นเหรอ
เอา
ไปเฟ้นมาก็ไม่รู้ตรงไหน
อันนี้ซื้อดูเกตที่อันนี้ซื้อ
ไง
ก็
ซื้อเขาเท่าไหร่ตอนนั้น
ที่ขยายข้าง
ผู้ใหญ่ค่ายจะยกให้ฟรีๆก็ เดี๋ยวจะว่าลำเอียง
ซื้อเท่าไหร่
จ้ะ
ฮะ
สี่ห้าหมื่นแล้ววะ
อืม
ห้าหมื่นว่าเขา
อืม
นี่ตรงนี้ก็น้ำไหลออก
ไหน เออ เต็มดีเว้ย บรรยากาศดีงวดนี้มา
นี่เด็กที่ ห้าไร่
ถึงตรงไหน
ถึงขอบมัน
ก็ แค่เนี่ยแปลงเดียวเนี่ย
เออ เอาหลายใจอะคนได้เรียน
อ้าว เราไม่ได้ว่าอะไร ก็ถือว่าเท่ากันแน่ทั้งนั้น
อืม
โอ้ใหญ่ละเด็กเลยโอ้ยมดกัดได้ยังไง นี่ในของฉันเนี่ย
นั่นหนุก ปลูกตั้งแต่ปี ห้า ห้าสอง
ฮะ จำไปไม่ได้ละ
ตอนนั้นเราสิบสองปีกว่าแล้วที่มันเป็นดอก
อะไรดอก
มันเป็นดอก
มันมีดอกเหรอเนี่ย
อ้าว
ดอกเป็นยังไง อ้าวถ้างั้นเดี๋ยวก็มีเม็ดก็เอาเม็ดขยายได้อีกแล้ววะ ขยายกันยังไงล่ะ มันเป็นเหมือนยังไงต้นซักต้นลูกมัน เอ้า ต้นใหญ่
ก็คงเป็น
อ๋อใหญ่แล้ว
ต้นกาฝากไปอยู่เต็มมันจะได้ใหญ่ไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ย
โอ้ เราฝากขึ้นข้างบนนี่
เหรอ
บนต้นซักคนไป
เออ ก็นี่เวลาปุ๋ยมันก็ใบใหญ่มันก็เป็นปุ๋ยดีนะ
มะม่วงดูต้นนู่นเออไปเอามะม่วงต้นนู่น
ไหน
พ่อ
มันไม่เหลือที่ไหน
มันมีเนี่ย
นี่
อ้าว
เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเล่นๆกัน
ไม่
เอาไปไหน
หาดูตามนี่
หอยแล้วจงมันยังหลายลูกอยู่
ลองเลาะไปดึงเอาไม้อันนั้นนี่นาง
ฮะ
ไหน
อ่า
ก็หนุนเป็นหน่วยเลยเนี่ย
อืม ได้เห็นไหมนะว่ามันเป็นหน่วยนะ
เออ เอาไปซุป
เฮ้ย
ค่อยลอยไปมันมาตัดใจให้มันตัด
อ่ะ
ยัง
ตัดละ
มีเก็บให้ด้วยเว้ย
โอ้ โอ้ย เอ้ย แมง
มีดก็แมวมาเลย
อ้าวมาตั้งตัวเท่านั้นเหรอเว้ย แค่ที่นั่นเหรอก็มาดูเฉยๆเอ้า
มีดอยู่ในรถนี่
ไม่ได้แล้ว
เอามาตัด
ตัดอะไร
ไม้ไปสอยม่วง
โอ้ไม่ต้องเด้อ
นู่นไปต้อยเอาไอ้
เนื้อนั่นน่ะเดี๋ยวเขาไปหาไม้ต้อยได้แล้วนั่นน่ะ
ไม้นู่น
อืม เออ ดีลูกดิ มารอบนี้ไม่ร้อน อ้าวบ่อลืมถ่ายบ่อน้ำเต็มแล้วเนาะ มันเต็มตั้งตอนไหนเนี่ย
มันเต็มมาสองปีนี่หรอวะ
เนี่ยตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะฝนก็ตกเนี่ย ฮะ
อืม
โอ้แน่นด้วยล่ะกอไผ่ ไม่ตัดออกเลย
เสียงน้ำมันไหลเข้ามานี่หรือวะนี่
เออ เสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเนี่ย
ช่องมันขาด
เอาเห็ดเพาะ เห็ดอะไรเห็ดปวกดีกว่ามาดูดูดอกใหญ่ เฮ้ ฉันตีนเขี่ยเดี๋ยวนี้ มามามาทำท่าดิเนี่ย เห็นไหมฉันเขี่ยมดออกแล้วมันเห็นปูนปูนนี่น่ะ
อืม
ลองดูดูเอาเขี่ยทำท่าดูใช่ไหมลองดูฉันเห็นดอกใหญ่มันน่าจะใช่ เอาเอาออกดีๆทำท่าโอ้ใช่ไหมเจ้าตีนเขี่ยซะด้วย
อยู่ไม่ใช่เห็ดปวกเห็ดก็เห็ดอะไรเลย
กินได้ไหม
นะ
เอาออกดูด้วย จับหงายดิ
เห็ดยาตัวหืมทำไมดอกใหญ่จัง
เออ อย่าคืออะไร
คือแบบ
กินได้ไหมโอ้มันเปื่อยแล้วปวกกินแล้วนั่นน่ะโอ้ปวก้
ได
โอ้ต้องว่านั่นเนาะเดี๋ยวเอามาไม่ทัน ดูนู่นดู นั่นนะโอ้อันนั้นดอกน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเออ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจะเมาตาย
เอออัด
ไม่ต้องกินหรอก
เอออัดเดทอันนั้นมาดูดิอีกดอกหนึ่ง มันอยู่ตะกอไผ่ปะน่ะที่เป็นอัน
อืม
เนาะ
อืมมันคือ
คือไหม
กินได้แหละเห็ดนี่แต่ว่า
เออ เออจักอะไรเนาะ
ไม่กล้ากินหรอก
ดูไม่เป็นเนาะไม่เหมือน เนี่ยนี่อีกอันหนึ่งดอกหนึ่งโอ้ ถ้ากินได้นี่ก็หลายดอกด้วยเนี่ยแต่ว่าเก๋หมดแล้วเนี่ย
โอเคเลย
เออ
ไม่ต้องกินหรอก
เออของกินต้มถือเนี่ย
เอาได้ไม่นาน อืม
จะได้มีมีดมา
ไหนต้นต้นนู่นน่ะต้นเดียวนั่นน่ะ
อะไรเนี่ย
มะม่วง
ในไร่มันตายแล้วเนี่ย
อะไร
มะม่วง
ไหนเห็นหน่วยต้นไหนอ่ะ
ต้นนี่
ต้นตรงกลางน่ะโอ้ไปทางอ่ะ
ต้นในไร่ไม่ได้มองเห็นแล้ว
เออว่าจะเห็น
ต้นในไร่มันก็มีหน่วยคือกันตอน
แต่ว่ามองไม่เห็นหรอกเดี๋ยวค่อยไปดู
ก็ไปดูตอนหน่วยมันยังน้อยๆอยู่
น้อยๆเนี่ย อืม
เนาะแต่ต้นนี้อะ
อืม
ต้นในไร่มันเข้าไปยาก
อืม ไป
มีเจ้าหอยที่นี่
กับเชอรี่กับเขาก็กินเชอรี่กันดิเนี่ย
โอ้ผมเฉยๆอย่าง
<laughs> ก็มีแต่หอยเชอรี่ที่เขาอ่ะเอาไปขายเอาไปกินไปตำใส่ตำส้มน่ะ เออเด็ดหัวซะก็ แค่นั้นเลยเด็
ว้าว ถ้ามันจมเนี่ย
อ๋อมุดไม่นานมันเล่นไปสิ เอามาเรียงดิ
มันมี ถุงอยู่นั่น
มา อยากอยากกำหยาไปให้มันจะไปเอาทางไหน
เบิร์ดทิ้งท่อไว้อยู่ตรงนี้
เอาค่อยๆเดินมาแล้วเหนื่อยแล้ว <laughs> ลากไม่อีกนี่ เดี๋ยวค่อยเดินมารับกันได้กันเด้อ
เอาใบนี่ห่อไปไปไหน
พออะไร
ไปซัก
โอ้ไม่นั่นดอกไม่ช่วยหรอกนิดหน่อยเดียวก็ถึง ค่อยๆเดินดิ
ค่อยเห็นกันนะ
แล้วก็บอกว่า มารับตึงอะไรนั่น เดินไม่ไหวแล้ว ได้หลายคลิปเด้รอบนี้ หลายกิจกรรม โอ้ยแบตจะหมดแหละ นั่นอะไรนั่นในมือนั่นมะม่วงซุกนี่ <laughs> ไหนบอกแมวมา เฮ้ย โอ้ยร้อน เอ้ยเริ่มแดด พอดีกลับไป กินข้าวอาบน้ำ ไปเลือกตั้งเนาะ
อืม
แล้วก็ไปดูไอ้คนน้อยเนี่ย
อืม ต้องเข้าไปส่งมันเลย
เออต้องกินข้าวไปส่งก่อนนั่นแหละจะได้ไปเอาลาบออกอย่างเงี้ย ทำท่าดิ หาทำไมไม่เอาถุงแบ่งมะม่วงก่อนพ่อเอาถุงใส่มะม่วงข้างบนออกก่อน นั่นน่ะ ปะ เสียงเพลงมันใกล้นะ เก็บมาทำอะไรกัน
มันก็ว่าถ้าเขาจะเอาเขามาให้มันกินต้องมีคนเคยเอาเขามาให้มันกินเนี่ย
โอ้ เนี่ยอยู่ตลอดแนวเลยเนี่ยเป้ยนะเฮ้ย ไม่มีอะไรมา
อีดำ ดำ
ไม่มีดอกมาเก็บมะม่วง
ไม่มีแล้ว